สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ KK ชวนเพื่อนๆมา รับประทานนะคะอโวคาโด paste นะคะอโวคาโด paste เป็นอาหารเช้านะคะ ซึ่งเราทำนะลงมานะคะแบบนี้โดย นำมาจากนะผลอโวคาโดสุกนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาบดนะคะละเอียด แล้วก็นำมาทาขนมปัง ถ้าหากท่านใดชอบนะคะชอบอโวคาโด สามารถดัดแปลงนะคะได้หลายแบบเช่น เราสามารถนำเนื้ออะโวคาโดใส่กับเนื้อปูนะคะ ใส่กับเนื้อปูแล้วก็ใส่ sour cream แล้วก็ใส่ไข่ต้ม นะคะ แล้วก็ใส่เกลือพริกไทยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เป็นการไม่เสียเวลามากินกันเลยนะคะนี่คือทำทาขนมปังตอนเช้า อะโวคาโดไทยนะคะ เขานำมาขายจากเชียงใหม่ กิโลละ100 บาทที่ภูเก็ต อันนี้ เคเคทำนะคะ จะไม่ใส่ ใดๆทั้งสิ้น ปกติถ้าเพื่อนๆ ต้องการเพิ่มความอร่อยต้องการ texture ของมัน เราก็ไปซื้อเนื้อปูนะคะ มาสักขีด ขีดสองขีดใส่ลงไปค่ะอะโวคาโด1ผล แล้วก็ ใส่ไข่ต้มนะคะหนึ่งใบ แล้วก็ครีมชีส เกลือพริกไทยนะคะ จบเลย คนให้เข้ากัน แล้วจะอร่อยมาก กลิ่นคาวของปูนะคะ ความหวานของเนื้อปูอร่อย แต่วันนี้แค่กินแบบ เวจเทเรียน เดี๋ยวนี้ทานกาแฟไม่ได้นะคะเพื่อนไม่ค่อยได้ เลยเปลี่ยนมาทานเป็นโอวัลติน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะคะ ให้ ช่องของ KK ด้วยนะคะ อโวคาโดมีประโยชน์มากมายหลายอย่าง ถ้าสำหรับคุณผู้หญิงที่ต้องการลดน้ำหนักก็ทานอโวคาโด สามารถ ตักด้วยช้อนนะคะขึ้นมากินได้เลยสดๆ อาจจะ ทำเป็นสลัดนะคะฟรุตสลัดใส่ฮันนี่ มีประโยชน์ก็คืออโวคาโด ทานกับ ฮันนี่นะคะ จะมีประโยชน์มาก ในถ้วยนี้เดี๋ยวเคก็ จะนำไปกินที่ทำงาน ขนมปัง อโวคาโดนี่แพงมากเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เป็นที่นิยมในการรับประทาน นี่เคยทานเป็นอาหารเช้าเลยนะคะวันนี้ไม่ทานข้าวตอนเช้า แล้วก็เดี๋ยวจะทานยาความดันไปเลย3 ชิ้นก็นะคะอิ่มพอดีแต่ละกินน้ำ วันนี้ที่ภูเก็ตฝนตกค่ะเพื่อนๆปอกแปะปอกแปะอยู่ ตกไม่นาน ตอนเช้าเคก็จะกินแบบซอฟต์ๆ จะกินแบบดูแลสุขภาพ แต่ถ้าต้องการความแซ่บนะคะต้องยกให้อาหารไทย ก็คือยำปลาแซลมอนนะคะ กับ ยำปลาแซลมอนใส่กุ้งลวกนะคะอร่อยมาก หรือยำปลาแซลมอนนะคะโดดๆ เพื่อนๆจากคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ สำหรับคนใหม่ให้ช่อง KK นะคะช่อง KK กาญจนา789 Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ